Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus โออิชิ Honey Lemon สูตรไม่มีน้ำตาล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์
เอาละครับกลับมาแข่งขันกันต่อนะครับ action อันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับพวกคุณต้องสามัคคีกันอย่างเต็มที่มันข้อละห้าคะแนนเลยเพราะฉะนั้นแซงก็แซงกันตรงนี้แหละครับกับเกมที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับในการใบ้เพลงนะครับเพลงฮิตปิดหู พวกคุณ ทั้งสามคนเนี่ยเขาจะรู้เพลงที่ผมเปิดมาให้เขาจะใบ้อยู่ตรงนี้สามคนเลยใบ้ท่าใบ้ท่าเต้นประจำเพลงหรืออาจจะตะโกนพูดชื่อออกมาแต่ว่าคุณไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นคุณต้องตอบให้ได้หนึ่งเพลงที่ตอบได้ห้าคะแนนพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับประจำที่ครับเชิญ
ครับผม
คุณไปนั่งเก้าอี้ที่สาม ทีมงานครับใส่หูฟัง เตรียมตัวนะครับเราจะเริ่มแล้วนะเราจะเริ่มแล้วเตรียมตัวหนึ่งสองสามไป
คนใจง่าย
คนใจง่าย
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครแต่แบบนี้กำลังส
เหรอ
เหรอถูกต้อง
เขาไว้ได้แค่
จักรแลเปียก ดม อ๋อกากากินกิน หอมกิน ซ่อนกิน
ซ่อนกิน
ควักหัวใจออกมา ใจ ฮาร์ท ฮาร์ท คาใจ
ข้ามข้าม
ปลา ปลาปลาเล็กปลาทู ปลาทู พี่มดเออด้วยเราแค่ปลาทู
เออ
ขอบฟ้าขอบฟ้า
ขอบฟ้า
ภาพลวงตา
ภาพลวงตา
ขับรถตุ๊กตาหน้ารถ
ตุ๊กตาหน้ารถ หมดเวลา เฮ้ย ไม่ธรรมดา เก่งมากๆครับถอดถอดได้แล้วถอดได้แล้วสำหรับทีมของคุณ คุณได้ไปแปดเพลง
หู
คูณห้าเท่ากับสี่สิบบวกเก่าอีกเจ็ดสิบสองนะครับตอนนี้นำอยู่หนึ่งร้อยสิบสองคะแนน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณยังหวังยังได้อยู่อย่าเพิ่งกลับได้อยู่
สิบเอ็ดเพลงเนี่ย
อ่ะทีมนี้กลับที่ได้เลยครับคุณทำได้ดีมาก แต่ทีมนี้ ต้องทำให้ได้สิบเอ็ดเพลง สิบเอ็ดเพลงปุ๊บชนะเลย เข้าประจำที่เริ่มกันเลย เพลงแรกทุกคนพร้อมนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
L L O V E
L O V ถูกต้อง
แพ้ขนาดนั้นหัวใจ
ถูกต้อง
ลบ ลบไปอยู่สมบัติสมบัติไม่ได้นะ
เออ
องค์พามา องค์พามาพูดก็ไม่เชื่อ
องค์พามาพูด
หัวใจออกมาออกมาพี่สุดฟังหัวใจ
ฟังหัวใจ
โอเค
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
ไอ้ลบสวัสดีลบลบไอ้นี่สวัสดีลบ รักรักแท้คืออะไรรักแท้คืออะไร
รักแท้ยังไง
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 ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่พี่สวัสดีพี่สวัสดี
พี่สวัสดี
ก็ขอมัน
ขอแห้งขอแห้ง
ขอแห้ง
ปากแดงๆจะไว้ใจ
ไว้ใจได้กา
ไว้ใจได้กา
น้ำ เมาเมาน้ำพิษยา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 พิษ
ยาพิษไป
เจ็บนิดนิดเจ็บนิดเจ็บนิด
หมดเวลา ถอดได้เลยถอดได้เลย
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
ถือว่ารู้จักเพลงเยอะ
แล้วเขาแบบบอกนอกรอบแล้วบอกว่า หนูไม่รู้จักเพลงเลยนะแม่หนูไม่รู้จัก
แต่จังหวะเพลงตอบมาเนี่ยตอบได้เร็วมากผ่านไปได้หลายหลายเพลงเพราะว่ากำหนดไว้ว่าต้องได้สิบเอ็ดเพลงไงเขาก็เลยรีบใหญ่เลยคุณคุณได้นับกันป่ะว่าได้กี่เพลง
ไม่ได้นับเลย
โอ้ยถ้าออกมานะไม่ถึงสิบเอ็ดนี่เสียใจแย่เลยนะเพราะทำได้เร็วมากๆนะครับทีมคุณปอนะครับต้องได้สิบเอ็ดถึงชนะและคุณทำได้ทั้งหมด สิบสองเพลง โอ้โห
หนูพูดเลยหนูพูดเลย
พูดเลยว่า
กลับไปบ้านปุ๊บหนูจะปริ้นรูปพี่เต้ยพี่เชียร์น้องตีติดฝาบ้าน
ติดฝาบ้านเลย
แล้วจะบูชาทุกวัน
บูชาทุกวัน
ไม่ต้องติดหรอกแค่ดูทุกพุธพฤหัสก็พอ
ได้
ดูละครดูละครนะเพราะฉะนั้นคุณจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราแล้วนะฮะส่วนคุณโตเต้นี่เป็นคนแพ้วันนี้สนุกไหม
สนุกมากครับ
มานี่มานี่คุณถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เข้าสู่รอบแจ็คพอต
ครับผม
ไม่ต้องเสียใจวันนี้ผมมีของดีให้คุณเอากลับบ้านไปด้วยจัสตินออกมา รับหมดหนี้กลับบ้านไปเลยนะครับโรเต้ครับนี่เลยครับครีมอาบน้ำโชกุบุสึฮอกไกโดมิลซีรีส์มีให้เลือกถึงสามสูตรด้วยกันนะครับช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื่นคูณสองด้วยสารสกัดจากน้ำนมฮอกไกโดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นฟองครีมนุ่มเผยผิวสวยสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติครับรับไปเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาไปเคาน์เตอร์บาร์เดี๋ยวเราสนุกกันต่อนะครับผมอ่าคุณปอนครับเชิญเชิญถึงเวลาของคุณแล้ววิธีการเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานะครับผมคือคุณเลือกลูกทีมจากทีมตัวเองหนึ่งคนและฝั่งนี้หนึ่งคนเข้าไปสองคนช่วยคุณใบ้ให้ได้สิบชื่อ
ครับผมครับ
ได้
ฝั่งของตัวเองเลือกใครครับ
ดูจากการม้วนลิ้นเมื่อกี้แล้วนั้น
ม้วนลิ้น
ต้องคุณเชียร์และคุณเอเท่านั้นครับผม
อ่าคุณเชียร์ คุณแอร์เชิญเชิญเชิญมายืนตรงนี้เลย อ่าคุณคุณมายืนฝั่งนู้นคู่กับเขา นะฮะขอให้โชคดีนะครับสองคนที่เก่งมากๆนะครับสองคนนี้อาจจะทำให้คุณกลับบ้านพร้อมเงิน หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันสักครู่เดียวครับ
เกมที่ห้าเพลงฮิตปิดหูเกมนี้มันยังไงผลงานมาประจักษ์อยู่แล้วขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านมากพี่เต้ยพี่เชียร์นะครับแล้วก็น้องตีเนาะช่วยกันใบ้ช่วยกันคิดท่านะครับโอ้โหเลื้อยอย่างเต็มที่ทำให้เกมนี้เราพลิกชนะนะครับแซงปาดโค้งทำให้เราเข้ารอบแจ็คพอตยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้ปอนในรอบแจ็คพอตด้วยเราจะเอาเงินแสนกลับบ้านแน่นอนเพราะว่าทีมเรามันปังอยู่แล้ว